ถ้าประเทศไทยสามารถเปลี่ยน คำนำหน้าได้เหมือนประเทศฟินแลนด์จะเป็นยังไงเนาะ คือฟินแลนด์อ่ะเขาสามารถเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อได้ ถ้าเปิดพาสปอร์ตออกมาเนี่ย มันจะมีตัวที่แบบระบุเพศเนาะ แล้วก็ รหัสประจำตัว ทีนี้เนี่ย ทางฟินแลนด์เนี่ยเขา ก็สามารถเปลี่ยนได้ทั้งเพศที่ระบุ female หรือ male เนี่ยกับเลขประจำตัวได้ เลขที่บ่งบอกความเป็นผู้ชาย ส่วนใหญ่เป็นเลขคี่ ส่วนเลขที่บ่งบอกความเป็นผู้หญิงจะเป็นเลขคู่ เพราะงั้นคุณสามารถเปลี่ยนได้ทั้งคำนำหน้าชื่อเพศ แล้วก็เลขประจำตัวด้วย นอกจากนั้นรัฐบาลเขาก็ยังรองรับการ แปลงเพศ ไม่ว่าจะเป็นการศัลยกรรมตกแต่งหน้าอกกล่องเสียงหรือ อื่นๆก็เป็นสวัสดิการหนึ่งของรัฐเช่นกัน ถ้าประเทศไทยสามารถทำแบบนี้ได้ คุณคิดว่ามันจะเป็นยังไง